ขึ้นชื่อว่าเรือนจำต้องเป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากๆเลย ไม่จริงค่ะ วันนี้นะคะเพชรพาทุกคนมาอยู่ที่เรือนจำอำเภอนางรอง เป็นโคกหนองนาโมเดล แล้ววันนี้นะคะจะพาไปชมบรรยากาศสุดโรแมนติกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่ามีสถานที่ตรงไหนสวยๆกันบ้าง แล้ววันนี้ค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจริญสุข Channel กับรายการเจริญสุขชวนชิม อี พี นี้นะคะเพชรพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ แล้ววันนี้ค่ะ เรามีสาวสวยของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกีตาร์นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะทุกคน
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเพชรกับกีตาร์นะคะ ก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของเรือนจำชั่วคราวนางรองเนาะว่าเขามีอะไรที่เป็นโดดเด่นบ้างแล้วก็เป็นสไตล์แบบไหนนะคะ
ใช่
มาเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่นี่นะคะกีตาร์เขาก็ยังมีสถานที่ให้เราถ่ายรูปเยอะมากๆปกติแล้วเรือนจำเนี่ยต้องน่ากลัวมากๆใช่ไหม
ค่ะ โอ้เยอะ ใช่
ชื่อเออแต่ที่นี่นะคะเขาก็ยังอุดมความบรรยากาศความธรรมชาตินะจัดสถานที่แบบเป็นคล้ายๆแบบคาเฟ่
ใช่แบบคาเฟ่ที่มีต้นมงต้นไม้น้ำสระน้ำเย็นชื่นใจนะคะ
อืม ใช่ โดยบรรยากาศรอบๆเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เยอะมากนะคะ ก็มีทั้งซุ้มนั่งเล่น มีร้านอาหารเนาะแล้วก็ซุ้มคาเฟ่แล้วก็มีบ้านต้นไม้ด้วยอืมเดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตามมาเลยโอเคกีตาร์หลังจากที่เราเดินดูบรรยากาศแล้วเราเหนื่อยกันมากๆแล้วเนี่ยถูกต้องเรากองทัพมันก็ต้องเดินด้วย
มากๆ ท้อง
ท้องแน่นอนนะคะเราก็สั่งอาหารกันมาพอหอมปากหอมคอ
จริงค่ะ
เป็นออเดิร์ฟเนาะจะมี
อันนี้ชุดทานเล่นค่ะชุดทานเล่นก็จะมีเฟรนช์ฟรายมีไส้กรอกแล้วก็นักเก็ตโอเค
อืม อ่าแล้วก็จะมีปีกไก่ทอดนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นชุดสเต็กแบบนี้แล้วก็จะมีเครื่องดื่มก็จะมีเป็นอ่ามอคค่าปั่นมีชาเขียวมะนาวมีโกโก้ปั่นนะคะแล้วก็จะมีอ่า
เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้แล้วก็เป็น
อืม คาปูชิโน่ปั่นเออ
คาปูชิโน่ปั่นเออ
นะเขาก็จะมีเซตแบบนี้มาให้เลยน่ารักมากดูสิคุณเออกินกับสเต็กเดี๋ยวเราเริ่มทานเป็นตัวตัวนี้ก่อนเป็นออไอของทานเล่นอ่ะทานเป็นของทานเล่นก่อนเธอทานอันนี้ไป
กินกับสเต็กนะ ได้ I love steak
I love steak เราจะทานเป็นตัวนี้เป็น
ไหนดูซิเขาว่า signature นะคะ ฉ่ำๆนะคะ
อืม น่ามา
อืมนะ
หมูนุ่ม
เหมือนเป็นซอสพริกไทยดำ
ฉันว่าอยากกินเธอป่าให้ฉันกินหน่อยสิ
อะไรนะปาดนะ อะไรปาดนะ มันคนกันไหนเนี่ย นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
ไหนมันต้องกินอย่างคู่กับพวกนี้ไม่ใช่หรอหรือเรากินแต่หมูก่อน
ชิมชิมรสชาติก่อน
อืม
มันจะมีกลิ่นพริกไทยขึ้น
พริกไทยตีขึ้นจมูกเลย
นี่แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ
คู่เคียงคู่มันมันต้องกินไอ้นี่เดี๋ยวมันรวมกันปะ
ใช่ กินแยกก็ได้อันนี้กินไว้ตบท้ายล้างคาวอันนี้แบบเหมือนเป็น
อ๋อ
snack ของจาน
อือหือของทานเล่นก็ดีนะก็จะมีเอ่อฮอทดอกเนาะแล้วก็เฟรนช์ฟรายนักเก็ตนะคะทานเล่นๆเย้ๆมันเตี๋ยไก่ดีกว่า
อืม นี่ตัวนี้
หิวมากจริงๆมีมีอีกหลายเมนูเลยนะพวกส้มตำพวกข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวกำลังมา เพราะเราสั่งไปเยอะมากอืมอร่อยนะปีกไก่นะ
อืมแล้ววันนี้ลูกค้าเยอะด้วย
ถูกต้องไม่เยอะ อันนี้ห้าสิบบาทเองนะเธอดูสิ
จริงปะเนี่ย คิดตัวบอ
ถูกต้อง
ถูกมากค่ะ
หมายถึงว่าฉันตั๋วเธอ
อ๋ออ๋อค่ะ
<laughs> ราคานี้จริงๆ
เอา ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมี
จริง
ได้กี่ชิ้นอ่ะได้กี่ชิ้น
ๆหนึ่งสองสามสี่
เออ
ห้าชิ้น
เลิศนะคะแนะนำ
ชิ้นละสิบบาท
กินกับส้มตำแซ่บหลาย
แซ่บหลาย ส้มตำยังไม่มาเลยเราจะกินปีกไก่หมดแล้ว
เราชิม เราชิมก่อนไงเราชิมก่อน
อืมอันนี้คิวนะ ไม่ได้กินนะชิม
อืม
แล้วปีกอ่ะคือบางที่อ่ะมันปีกเล็กเนาะนี่ให้ปีกใหญ่มากเลยนะแล้วเนื้อแบบแน่นๆเลย
อืม กรอบนะคะมันมัน
เนาะ
นี่ไม่รู้ว่าเขาหมักไว้มันออกรสชาติหวานนิดนึง
บอกไว้เมื่อวาน
นะคะหวานไปอยู่ในครัวเขาเหรอหรือว่าเธอไปช่วยเขา เอาไป
พูดเล่นนะคะ ฉันต้องถูกอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเนี่ยฉันไม่เอานะ แล้วที่เรือนจำเนี่ยเขาก็จะมีอาหารแบบนี้ขายนะบางคนไม่รู้ รู้ไหมรู้ไหม
จริงๆ ไม่รู้
เออ
อันนี้ที่พูดจริงๆนะคะเพิ่งมา เลยไม่รู้ทางเข้าก็อาจจะแบบ นิดนึงอืม
ดึกลับ แต่มาเถอะ ใครที่
มา
ดูคลิปนี้นะคะก็อยากให้ ลองมาเที่ยวดู
จริงแล้วก็มีเสียงน้ำนะคะทำให้เราแบบร่มรื่นนะคะแบบเย็นนะคะอยากชิมอันนี้อ่ะ
วันนี้อากาศดี
ว้าว ในระหว่างที่ทานนะคะพี่เขาก็มาเสิร์ฟพอดี
อันนี้เป็นเมนูข้าว ขอบคุณนะคะ
ตกก็ปัน
อันนี้เป็นผัดพริกแกง ไข่ดาว ข้าวกะเพรา
นะคะ
วิส้มตำฉันมาแล้ว
เลิศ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 
ดิสดิสดิสอีส้มตำ
จัดที่เลยจ้า
ผัดซี่เลยค่ะ
อันนี้อาหารฝรั่งเราออกไปก่อนเราจะกินอาหาร เราจะกลับสู่บ้านแล้ว ถูกต้องอุ้ย
จริง
มันรู้สึกจริงๆคุณผู้ชมมันรู้สึกเหมือน feel ที่ที่เรามาอยู่บ้านแบบบ้านนอกอะเนาะ
อืม
แต่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้นี่คือร้านอาหาร
ใช
แล้วอยู่ใน่สไตล์ของเรือนจำแล้วมีแบบนี้
ใช
คือ่มัน ได้หมดอ่ะแล้วชิมส้มตำก่อนนะ
ส้มตำ อันนี้ตำอะไรคะ
ถูกต้อง ตำผสม
ตำผสมนะคะ
แล้วถูกตำมารวมไว้ที่นี่แล้ว
ใช่ แล้วที่เอ่อ รวบรวมรสชาติทุกอย่างไว้ที่นี่นะคะ
อืม
บอกไทยบ่ได้ บอกไทยบ่ได้แล้ว
เป็นอย่าง แซ่บ
ปลาแดกแซ่บ
แซ่บ
ค่ะ
แซ่บหลายพี่น้อง
เนี่ยค่ะ
แล้วเนี่ย อันนี้คือเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเขาคั่วเอง รสชาติความนัว คือมันกลมกล่อมในในจานเดียว
อืม
ไม่มีที่ติ
ปลาร้านัวนะเนี่ย
พูดได้แค่นี้
นี่เรามาชิม
มันคู่กัน
ผัดหมี่ดูนะคะ
มันไปด้วยกัน ก็ต้องเป็นของคู่กันสำหรับส้มตำผัดหมี่แล้วก็ไก่ทอด
อืม
อืม ร้อนๆเลย
กำลังร้อน เลิศ
ดีนะ
อืม
ดีมาก
นี่ มาแล้วคู่กัน
อันไหนคู่กัน โจ๊กส้มตำไปหนึ่งคำ แล้วก็ อันกินกับ ปีกไก่ทอด คู่กัน
อือหือ
อืม ยังไง
นี่ขออีกปีกหนึ่งดูดิ
อยากให้เห็นเบื้องหลัง ที่อื่น อาจจะแปดสิบหรือไม่ก็ร้อยขึ้น
แปดสิบเก้า เก้าเก้า
อืม อันนี้เขาขายเอาสนุก เขาขายเอาสังคม
ก็จริง
จริงๆอ่ะ ที่เนี่ย ยังมีอีกกว้างมากนะ มันมันแบบ มันล้อมรอบไปด้วยแบบว่า วิถีแบบว่า ธรรมชาติเนาะ
วันนี้ก็บรรยากาศดีด้วยนะคะ
มันที่เรามาน่ะฝนเหมือนจะตก แต่ก็ยังไม่ตก แต่อากาศดี
กินไปนะคะ ได้ยินได้ยินเสียงน้ำตกไปนะคะ สดชื่น เหมือนอยู่เขาใหญ่ แต่ที่นี่คือ
นางรอง
ใช่ ยกมาไว้ที่นี่นะ
ดี ยกไว้ที่นี่รวบรวมอาหารที่นี่อร่อยทุกเมนูเนาะ
จริง ราคาย่อมเยามาก
เนาะ เดี๋ยวขอตัวทานอาหารก่อนนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรือนจำชั่วคราวนางรอง สถานที่อีกหนึ่งที่นะคะ ที่อยากทุกคนลองเปิดใจมาที่นี่ดูค่ะ
ค่ะ เป็นสถานที่นะคะร่มเย็นนะคะ อาหารอร่อย เครื่องดื่มอร่อยค่ะ
และบรรยากาศดีมากๆเลยเนาะ
ใช่
รสชาติอาหารก็อร่อยราคาไม่แพง
ย่อม ใช่ค่ะราคาย่อมเยามากนะคะ
เออราคาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ทุกชนชั้นอาชีพเลย ลองมาเปิดใจนะคะ ลองมาเที่ยวกันดูเนาะ
ค่ะ
สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะคะ
กดแชร์กด
เดี๋ยว อี พี หน้าเราสองคนจะพาไปที่ไหน หรืออยากให้เราไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยด้านล่างนะคะ อี พี นี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย